สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางอู่ช่างเกต Tractor Solution นะครับทำการเปิดโกดังครั้งที่ สิบสาม โนงโยงโยงโตรากุตะ อีกครั้งนะครับ โนงโยงโยงโตรากุตะ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่ารถไถนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถ Yanmar รุ่น AF ยี่สิบสี่ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ ถอยหลัง สิบหก เกียร์เช่นกัน แล้ว แล้วก็นะครับ ล้อนะครับ มีความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ยางล้อหน้านี้ก็เป็นไซส์ เจ็ดขีดสิบสี่ ล้อหลังขนาด เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรานำเสนอพร้อมกับโรตารี่นะครับ ที่มาคู่กับตัวรถตัวนี้เลยนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ขนาด หนึ่งจุดห้า ศูนย์ เมตรนะครับ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีถังปุ๋ยโรยหน้ารถแทรกเตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร โดยจุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ มาพร้อมกับรถแทรกเตอร์คันสวยๆคันนี้เลยนะครับ ในราคาที่ทางอู่ช่างเกต Tractor Solution อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขอเสนอที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้กับรถสวยๆนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ มาชมรถนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลย ขอบคุณครับ